สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2564 ค่ะ กลยุทธ์การลงทุนทองคำวันนี้นะคะ นักลงทุนที่ถือสถานะ Long Position แนะนำให้หาจังหวะเข้าซื้อบริเวณแนวรับ ทิศทางเริ่มมีแนวโน้มปรับตัวเป็นขาขึ้นในระยะสั้น ให้จับตาดูแนวรับบริเวณ 1,800 เหรียญ ส่วนนักลงทุนที่ถือสถานะ Short Position จับตากรอบแนวรับบริเวณ 1,790 ถึง 1,800 เหรียญ หากสัปดาห์นี้ยังยืนเหนือ 1,800 เหรียญได้ แนะนำลดสถานะบางส่วน สำหรับวันนี้นะคะ แนวรับที่ 1 1,800 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,790 เหรียญ ส่วนแนวต้าน ต้านที่ 1 1,825 เหรียญ ต้านที่ 2 1,835 เหรียญ แนวโน้มราคาทองคำวันนี้นะคะ ราคาทองคำเริ่มกลับตัวดีดมาเป็นขาขึ้นอีกครั้ง หลังจากมีการประชุมเฟด โดยประธานเฟดยังมีนโยบายที่ไม่แน่นอน และอาจจะไม่ทำการลด QE ในเร็วๆนี้ เนื่องจากการระบาดของไวรัสสายพันธุ์เดลต้า โดยเริ่มให้สัญญาณลักษณะการเลื่อน QE ออกไป ดังนั้นทำให้เริ่มมีแรงบวกเข้ามาทั้งตลาดหุ้นและตลาดทอง อย่างไรก็ดี ตลาดยังคงจับตาดูตัวเลขนอนฟาร์มในช่วงวันศุกร์นี้ ขณะที่กองทุน SPDR เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม แล้วกลับมาพบกับห้างทองบุญครองพร Morning Report ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ